สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมา ซื้อของให้ครอบครัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กับ oppapech
เล็บเท้าเล็บเท้าเจเดน come on say hi
Hello
Hello วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
วันนี้ไม่รู้ค่ะลูกคงเป็น
เป็น vlog ที่ไม่มีอะไรเลยอะเต้น
แค่เธอมองในตาฉันก็มีฉันที่จะทำให้เธอแค่ something
เสร็จแล้วค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอสอบถามหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณชื่ออะไรคะ ชื่อชื่อชื่ออะไรคะ
ค่ะ ก็อันนี้ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็จะ act ค่ะ act ตามภาษา oppapech นั่นเองนั่นแหละถูกเผง วันนี้จะเป็นยังไงก็เชิญทุกคนไปรับชมเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมา ซื้อของให้ครอบครัวนะคะ เนื่องในวันที่เราจะปีใหม่แล้วก็เลยอยากซื้ออะไรให้เล็กน้อยนะคะ จริงๆเรามี plan ที่จะไปเที่ยวที่พัทยาแต่ว่า plan นั้นก็ล่มลง
อันนี้เราก็มาซื้อของให้คุณพี่สาวของเรานะคะ หรือว่าคุณเจ้พราวพราวตะวันนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้ก็ชอบวีแบแบมากเลยนะคะ เหมือนเคยบอกว่าชอบหมีขาวก็เลยจัดไปให้เลย
ขออนุญาตปรับแสงขึ้นนะคะ เพราะมันมืดมาก และเราก็มีของสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ อุ้ยตกใจหมดเลย ก็คือสิ่งนี้
มันก็คือแผ่นรองเมาส์นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคุณเต้ของเราก็มีอยู่แล้วแต่ว่า
มันเป็นบางทันไง คุณยังไม่มีของบางทันสยอนดันนะคุณ
ซึ่งอันนี้ที่เราซื้อมาเพราะว่าเราชอบด้วยซ้ำ เอ่อ ไม่รู้ว่าพี่พาจะชอบไหม แต่ว่าน่าจะชอบเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนเจ้าหญิงดิสนีย์นะคะ
อือฮึ
ไว้เราไปรอดูนะคะ ว่าเขาจะชอบสิ่งที่เราซื้อมาให้หรือเปล่า ส่วนคุณแม่คุณดีคุณป๊าคุณแจ๊ดของเราก็จะซื้อ ซื้อใจให้แล้วกันค่ะ <laughs> บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้นะคะ เราก็ได้แขกรับเชิญท่านใหม่มานะคะนั่นก็คือ
สวัสดีค่ะ พี่สาวป้าเพชรค่ะ
อู้เรื่องในวันจะปีใหม่แล้วเราก็จะถ่ายกับครอบครัวค่ะ แล้วก็จะอยู่ในของครอบครัวนะคะอ่ะเราบอกว่าอะไร แล้วมันจะพิเศษไปมากกว่านั้นคือหนูมีอะไรจะให้ด้วย แต่ว่าเจ๊อะจะต้องหลับตา แล้วก็ทายว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่าทำไปทำไมไม่ได้หลับเลย
หลับตาแล้วทำแบบนี้ได้ปะ
ห้ามปิดเลยปิดตา
เอ๊ะเริ่มเลย
แล้วเจ๊ก็ต้อง แล้วเจ๊แล้วเจ๊ก็ต้องจับแล้วแล้วก็ทายว่ามันคืออะไร
ฮะ โห ยากเกิน
เอาล่างหลับตา
เคเค
สิ่งของอยู่ในนี้แล้วแต่จะไม่ใช่อันแรกเพราะว่าเราปิดไว้เพราะว่าเอาเอาเอาหลับหลับหลับอย่างที่หนึ่งนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือ อ่า เอามือจับ ต้องทายว่าคืออะไร เป็นสิ่งที่เจ้ชอบดูอยู่ใน Cartoon Network แล้วก็เจ้ชอบตัวนี้
ฮะจริงเหรอทำไมตรงหัว
จริงพร้อมที่จะลืมตาหรือยังให้ลืมเลย
อย่างนี้ปะ
โอ๊ย
ไม่ใช่เหรอ
อ่ะก็คือหมีขาวนั่นเองนะคะนี่อันที่หนึ่งผ่านไปแล้ว
ไอซ์แบร์ แล้วมันใส่ไงอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ มันคือเนี่ยข้างหลังแล้วเจ๊รวบผมแบบนี้เนี่ยเนี่ยนี่เนี่ย
เนี่ยสมมตินะอ่ะอ่ะสมมติไงอ่ะก็ม้วนม้วนม้วนปึ้งตึ้งอ่ะอย่างงี้ไงเข้าใจปะเออใส่ไว้
อย่างที่สองหลับตาเหมือนเดิม อันนี้น่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่ามันเจ๊ดูตัวนี้แล้ววันไหนที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันหรือไม่ได้เจอกันเจ๊ดูตัวนี้เจ๊ก็อาจจะคิดถึงหนูก็ได้
อืม
มันมีคำเขียนมั่วแล้ว
สีเขียว
อ่ะลืมตาเลยดีกว่า
อันนี้แพนด้าเปล่า
ถามถึงน้อนแพนด้าแบบนี้ ไม่ได้ชอบหมีขาวแน่เลย
ซึ่งหนูอะยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะพี่พาชอบอืมแพนด้าหรือหมีขาว แต่เจ๊เคยบอกชอบหมีขาว แต่อ้าวผิดเหรอ เจ๊ชอบแพนด้าเหรอ อ้าว
เราเล่นชอบบีแบร์ทั้งสามตัวเลย
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ อันนี้ไม่ต้องหลับตาหรอก อันนี้หนูให้ ไม่ต้องหลับตา เพราะว่าจะได้ใส่เพื่อ
อู้ ขอบคุณครับ
คู่กับ นี่
ว้า
ซึ่งเจ้ไม่ได้ชอบสีฟ้า
ว แต่ว่าเราใส่
แต่ว่าแต่น่ารักดีใส่ไปเถอะเนาะ ให้เอาไปตั้งบนโต๊ะอ่ะลองแกะดู คือหนูอ่ะอยากได้อันนี้มากเพราะว่าเบรฟเพราะว่ามันมีหมีทั้งหมดสี่ตัวใช่ปะ
อ่าเมริดา
มันน่ารักมากหนูก็เลยให้เอาดูอ่ะ ไม่รู้ ลองเปิดดู
ให้เราดูอ่านไม่รู้
ลองเปิดดู
ถ้าพี่ชอบเหรอ พี่ชอบแจสมินอยู่แล้วนะ
อันนี้คือใครอ่ะ มีตัวนี้ด้วยอ่ะ ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะ นี่อ่ะสโนไวท์เปล่า
โอ้ยสโนไวท์แม่ชอบ
อันนี้คือสารฝันการเป็น ASMR
ใช่นะคะ
เย้เราไม่รู้มาก่อนเลย
มีอีกเหรอ
ไม่ต้องหลับตา
คือ
เราห่อของขวัญชิ้นนี้มาให้พี่พาวนะคะ แล้วหนูแกะแบบไม่ให้เจเปิดอะอ่ะไอ้ยหนูแกะแบบไม่ให้เจ หนูหนูติดแบบไม่ให้เจเปิดได้
เริ่มงงแล้วเริ่มงง
เอ้าก็ตามดูไง
เจ๊อะ ไม่เจ๊มีอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเจ๊ไม่เอาหนูก็ขอ
หนักอ่ะ
ถ้าเจ๊ไม่เอาหนูก็เอา
เริ่มงง
เริ่มงงว่าซื้อมาให้ใคร
เริ่มงงได้ติดมือ
เอ๊ะอ่ะลองเดามาว่า
อันนี้คือห่อเองใช่ไหม
เป็นใช่เป็นทรงลักษณะอย่างนี้ที่ว่ามันคืออะไร
มันหนักมากอ่ะ แก้วน้ำไม่ใช่
แก้วน้ำสูงขนาดนี้เลยเหรอ
เอ้า ไม่เคยเห็นหรอแก้วสูง
เครื่อง
ก็คือยังแกะอยู่
เครื่องที่แล้วเกิดการเมมเต็มนะคะ เปลี่ยนเครื่อง
อุ้ยแกะไม่ได้จริง งงมาก
ฉีกเลยฉีกเลย
มันสีไงไม่มีเล็บเลย ต้องให้คนมีก่อน
วันนี้เล่นมาโลกันปะ
อุ้ยเสียงมาก
ได้แล้วอ่ะ อ่ะโชว์กล้องโชว์เอ้ยติด
ไม่เอาน้องไปด้วย
เมื่อกี้เห็นแล้วเหรอ
แอบเห็นแล้ว
โอ้ยโชว์แล้ว คืออะไรอ้านั่นก็คือลองแพดบางทันเซียนดันค่ะเออ เอาไหมถ้าไม่เอาหนูขอ
เอาค่ะ
ซึ่งที่มีอยู่ตอนเนี้ยพี่พาของพี่พาทิ้งไปได้เลย ใช้อันนี้เลยเพราะว่าพอใช้อันนี้ใช่ป่ะเราจะเล่นเกมชนะทุกตาเราจะแข่งทุกตาใช่
ทิ้งเลยเหรอ จริงเปล่า
หนูลงยันมาละ
ลงยันแล้ว
ขอให้พาชนะ แข่งอะไรก็ชนะ
อุ้ยน้อง อุ้ย
อุ้ยอ่ะซื้อให้
นี่นะคะทุกคนวันนี้เราก็ได้ของขวัญจากโอป้าเพชรเยอะมาก
เฮ้ ย เจ๋งเฮ้ยรักนะเว้ย อย่าไปบอกใครนะคะว่าเราทำหน้าอะไร นี่นะคะก็การ unbox วันนี้ สิ้นสุดแล้วอุ้ยน่ารักอ่ะ
แล้วมันยังสงสัยว่ามันติดยังไงแบบนี้เหรอ
เดี๋ยวมัน
แบบนี้เหรอ
พูดไม่ได้อ่ะ
มันต้องหมุนผมก่อน
ไม่อ่ะหนูขอนะขออนุญาตอ่ะอย่างนี้
มันต้องหมุนผมอ่ะ
นี่ใช่ก็คือเก็บมาอย่างนี้ แล้ว
อันนี้คือกลายเป็นผู้ประสบภัยนะคะจริงๆแล้ว
แล้วแล้วมัน
แล้วก็เอามาติดตรงนี้เหรอ หมุนอะไรอะ
นี่ นี่ไงนั่นไหนคือที่ติดอยู่ตรงไหน
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อไม่ คือเจอะต้องไปรับไหนอะเฮ้ยเนี่ยเอาดูดิดูในกล้องดูด้วยเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้เหรอแล้วทำไมมันไม่ถึงอ่ะ
มันคือ มันถึงแต่ว่าหนูทำให้มันไม่ถึงเอง
โอเคนะคะ
จบคลิปปะ
วันนี้เราก็ happy มากนะคะ เพราะว่าโอปป้าเพชรซื้อของขวัญมา
อีกรอบนะ
โอเคสามสองหนึ่งวันนี้เราก็เออ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเข่า
สามสองหนึ่งสำหรับนี้ค่ะแล้วก็สามสองหนึ่งหลายรอบแล้ว
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
จะเล่นมาเข้าประตูหน้า
มีแขกรับเชิญท่านพิเศษหนึ่งคนค่ะ guest เย้
เย้
Hello What's your name
Jaden
How old are you
eight
Eight Where you from
Malaysia
Wow Malaysia
วันนี้รู้สึกไงบ้างคะ วันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจมากนะคะ ที่โอเวอร์เพจนะคะซื้อของขวัญมาให้หลายชิ้นเลยนะคะ
สำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็อยากจะบอกว่ามันจบแล้วค่ะ หมายถึงว่าคลิปมันจบแล้วค่ะ <laughs> จริงๆ แล้วคลิปเต็มประมาณ 40 นาทีกว่านะคะ ก็เราตัดเหลือเท่านี้ถือว่าเก่งมากค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย